สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตรถที่ยังขายได้นะครับ ประจำวันนี้นะครับ ว่า เหลือรุ่นไหนบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้จะมีรถรุ่นไหนเข้ามาเพิ่มอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแจ้งข่าวเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปของ เช้าวันศุกร์นะครับ ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เดี๋ยวเรามาไล่ทีละคันเลยนะครับ ยันมาสามสิบเก้าตอนนี้หมดแล้วนะครับ ติดจองไปเรียบร้อยครับ เมื่อวานนี้ครับ ลูกค้าจากอำเภอคำชะอีครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ กับลูกค้า อำเภอหนองพอกนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีมาเพิ่มอีกสองคันนะครับสำหรับยันมาสามสิบเก้าลูกค้าท่านใด สนใจยันมาสามสิบเก้าก็สามารถเข้าชมได้ช่วงบ่ายนะครับ ส่วนคันที่ยังขายได้ วันนี้ก็ ที่มีอยู่ตอนนี้ก็จะมีคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง ครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ด้านหน้าผ่านพวนนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็คันนี้ครับเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ ครับ คันนี้ก็ยังโสดนะครับ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใบมีดคานโค้งนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้มีการเก็บสีใดๆเลยนะครับ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ แล้วก็เหลืออีกคันหนึ่งนะ เป็น คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด อยู่ด้านในครับ กำลังเก็บสีอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราจะพาไปชมเนาะ เป็นคันนี้เลยครับ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับ กำลังเก็บสีนะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ ปี ห้าสอง อุปกรณ์ที่ได้ก็จะได้ด้านหน้าครับ แล้วก็ผ่านพวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จัดส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ อันนี้ก็คือติดจองหมดแล้วนะครับ กำลังเก็บงานเก็บสีให้ลูกค้านะครับ โซนนู้นก็จะติดจองหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็วันนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ จะมียันมาสามสิบเก้านะครับ ช่วงบ่ายเข้ามาอีกสองคันนะครับ แล้วก็คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ เข้ามาอีกหนึ่งคัน แล้วก็คูโบต้า เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ วันนี้จะเข้ามาสี่คันเลยนะครับ เข้ามาเพิ่ม ลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นไหนก็ แวะเข้ามาชมก่อนได้นะครับ เดี๋ยวรถเข้ามาแล้วจะมารีวิวกันให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจะโทรจองหรือโทรนัดเข้าดูรถได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สอง แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สอง แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า ครับ ปกรณ์แทรกเตอร์จะตั้งอยู่บ้านม่วงนะครับ ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ ทางเราขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่เป็นสมาชิกธกสนะครับ สามารถ ยื่นกู้ซื้อผ่านธกสได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ